สวัสดีครับ นี่คือเกม Windale และในวันนี้ผมจะมาสอนทุกท่านเล่นเกมนี้อย่างละเอียด เริ่มด้วยขั้นตอน setup กันเลย ขั้นตอนแรกให้วาง tile เมืองเริ่มต้นไว้ในตำแหน่งตรงกลางของผู้เล่นทุกคน จากนั้นแยก tile ออกสำรวจ หก ชนิด วางไว้เป็นกองแยกตามประเภท แจกโทเค็นมังกรให้ผู้เล่นแต่ละคนคนละ ยี่สิบ อัน จากนั้นให้สุ่มการ์ดภารกิจหลักมา หนึ่ง ใบ และวางไว้ตรงกลางกระดานที่ผู้เล่นทุกคนสามารถมองเห็นได้ หลังจากนั้นให้สุ่มภารกิจรองมาอีก สี่ ใบ และวางไว้ข้างๆกระดานเช่นกัน ซึ่งเอฟเฟกต์ของการ์ดจะมีการอธิบายในหลังคลิปนะครับ สับการ์ดกองมังกรและแจกผู้เล่นคนละ ห้า ใบ จากนั้นผู้เล่นให้เลือกเก็บแค่ สาม ใบ และอีก สอง ใบให้นำทิ้งไปในกองทิ้งนะครับผม หลังจากผู้เล่นทุกคนเลือกเสร็จแล้วให้วางการ์ดมังกรเปิดไว้ สาม ใบเป็นกองกลาง ผู้เล่นที่เริ่มคนแรกให้วาง tile ออกสำรวจจำนวนหนึ่ง tile จากนั้นให้ผู้เล่นคนถัดไปวาง tile ออกสำรวจตามลำดับเข็มนาฬิกา ในเกมนี้จะมีทั้งหมด สอง action action ที่ หนึ่ง การออกสำรวจ ผู้เล่นจำเป็นจะต้องวาง tile ออกสำรวจ หนึ่ง อัน และสำรวจที่อยู่มังกร หากการออกสำรวจตรงเงื่อนไขให้วางโทเค็นมังกรไปด้วย และวางการ์ดมังกรไว้ข้างหน้าเรา จากนั้นให้หยิบการ์ดมังกรใหม่ขึ้นมือไป แล้วก็เปิดใบใหม่ออกมาที่กองกลาง ผู้เล่นจะไม่สามารถวางโทเค็นมังกรได้หากมี tile ที่ตรงเงื่อนไขอยู่แล้ว ผู้เล่นจำเป็นจะต้องวาง tile ใหม่ในตานั้นเท่านั้น หากเงื่อนไขสำเร็จถึงจะวางโทเค็นมังกรไปไว้บน tile ได้ นอกจากนี้ผู้เล่นยังสามารถทิ้งโทเค็นมังกรหนึ่งอันออกจากเกม เพื่อทิ้งการ์ดบนมืออย่างน้อยหนึ่งใบ จากนั้นจั่วจนบนมือมีครบสามใบ action ที่ สอง ก็คือการเคลมรางวัล โดยที่จะต้องบรรลุเงื่อนไขได้ เช่นมีโทเค็นมังกรบนผืนน้ำอย่างน้อย สาม อัน จะได้โทเค็นละ หนึ่ง แต้ม ในกรณีนี้ผู้เล่นสีเขียวมีโทเค็นสามอัน ฉะนั้นผู้เล่นสีเขียวจะได้ทั้งหมด สาม แต้ม จำนวนช่องรางวัลที่เปิดให้เคลมจะขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เล่นในเกมนั้นๆ ผู้เล่นที่มาเคลมทีหลังจะต้องใช้โทเค็นมังกรมากกว่าผู้เล่นก่อนหน้า ผู้เล่นจะได้รับรางวัลทันทีหลังทำการเคลมภารกิจ เกมจะจบลงเมื่อเกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ หากมีกอง tile สถานที่ที่หมดไปแล้ว สอง ประเภท ให้เล่นต่อจนถึงผู้เล่นคนสุดท้ายในรอบนั้น หรือมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งใช้โทเค็นออกสำรวจจนหมด ต่อมาเรามาดูวิธีนับคะแนนในเกมนี้ หากผู้เล่นมีโทเค็นมังกรเหลืออยู่ จะถือว่ามีมูลค่าอันละหนึ่ง Windale coin จากนั้นให้นับจำนวนโทเค็นมังกรที่อยู่บนบอร์ด สามารถนับได้จากการ์ดมังกรที่เราเล่นไป หนึ่งโทเค็นจะมีมูลค่าสอง Windale coin ให้หยิบ Windale coin มาวางไว้ข้างกระดานของเรา ต่อไปให้ไปดูการ์ดภารกิจหลัก ผู้เล่นที่สามารถทำตามการ์ดเงื่อนไขของภารกิจหลักได้มากที่สุด จะได้รับคะแนนตามลำดับ โดยเงื่อนไขของการ์ดใบนี้คือผู้เล่นจะต้องนับจำนวนโทเค็นมังกรของตนเองบน tile ออกสำรวจที่ไม่ติดบริเวณขอบของพื้นที่เล่น หากมีผู้เล่น สอง คนทำภารกิจได้เท่ากันในอันดับหนึ่งให้นำ สิบห้าบวกสิบ และหาร สอง จะได้ สิบสอง Windale coin ต่อคน ผู้เล่นคนไหนที่มี Windale coin มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ และแค่นี้คุณก็สามารถเล่นเกม Windale ได้อย่างช่ำชองแล้ว หากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Panda กับบอร์ดเกม และหวังว่าคลิปหน้าเราจะเจอกันอีกครั้งนะครับผม